จะมาเล่าอาการของคุณแม่ท้องก็คืออยากกินของแปลกๆอยากกินสบู่ไม่รู้ทำไมอยากกินสบู่ถ้าท้องลูกชายน่าจะโทรมอารมณ์ทางเพศนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมากว่าเดิมแล้วหนูว่ารู้สึกอะไร
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะวันนี้ก็ฉายเดี่ยวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่าอาการของคุณแม่ท้องเป็นท้องแรกแล้วท้องลูกชายนะคะว่ามีอาการอย่างไรบ้างเพราะว่ามีเห็นมีน้องๆนะคะเขียนมาถามหลายคนว่าท้องแล้วเป็นยังไงบ้างคะอาการยังไงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไหมแพ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนอยากรู้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าอาการให้ฟังก็คือเป็นห้าอาการที่เห็นได้ชัดเลยนะคะอย่างแรกเลยอารมณ์ อารมณ์ก็คือจะแบบเป็นเวฟเป็นแบบสวิงมากนะคะบางทีก็อารมณ์ดีบางทีก็รู้สึกเสียใจไม่รู้เสียใจอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เออบางทีก็แบบว่ารู้สึกเศร้าตื่นขึ้นมารู้สึกแบบโมโหหรืออะไรเวลาแบบผัวพูดไม่เข้าหูนะคะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอย่างนี้เลยก็แบบโมโหขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ก็จะค่อนข้างแบบสวิงเยอะหน่อยแต่ว่าปกติโดยปกติก็จะไม่ค่อยอารมณ์แบบร้อนอะไรอย่างงี้สักเท่าไหร่เนาะก็พยายามทำตัวเองให้แบบ สบายๆนะคะก็พยายามแบบไม่โฟกัสอะไรที่มันเครียดจนเกินไปนะก็จะดูหนังดูเอ่อซีรีส์เกาหลีนี่ไม่ดูเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบพอเราดูแล้วมันติดอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเอ่อทำงานได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยดูเท่าไหร่แหละก็จะดูหนังแล้วก็ดู บี ที เอส เป็นอาร์มี่นะคะ ดูผู้ชายอยู่ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่ว่านี่คือ บี ที เอส นะไม่ได้เป็นแบบผู้ชายแบบทั่วๆไปนะก็จะดูแบบว่าดู V บี ที เอส เผื่อว่าดูแล้วลูกน่าจะออกมาเหมือน V บี ที เอส อะไรอย่างนี้ ต้องดูบ่อยๆอยากให้ลูกชายหล่อเหมือนวีเหมือนจองกุ๊กอะไรอย่างนี้นะคะอันที่สองก็คืออยากกินของแปลกๆของแปลกๆในที่นี้หมายถึงว่าแบบคืออลิสชอบกินส้มตำมากใครที่ติดตามจะรู้เลยว่าชอบกินส้มตำชอบกินยำกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆเอ่อตอนที่ท้องเนี่ยช่วงไตรมาสแรก หนึ่งถึงสาม เดือนเลยอะไม่กินเลยไม่กินส้มตำเลยไม่กินยำคือแบบมันรู้สึกอ่อนล้านะมันรู้สึกแบบเหนื่อยมันรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมันเป็นความเคยชินของเราใช่ไหมเอ๊ะเหนื่อยจังอย่างไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยจังเดี๋ยวไปกินส้มตำดีกว่าให้หายแบบหายเหนื่อยแซ่บๆอะไรเงี้ยแต่วันนั้นสั่งมาก็คือแบบกินไม่ได้รู้สึกแบบมันกลืนไม่ลงอ่ะเออมันเหมือนจะอ้วกออกมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋ออันนี้ลูกพ่อจริงๆนะคะลูกพ่อคืออยากกินแต่ซุปร้อนๆกินชาบู กิน เอ็ม เค กินอะไรต่างๆอันที่เป็นพวกแบบชาบูหรือว่าเป็นชาบูหม่าล่าอะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็อยากกินปิ้งย่างที่เป็นปิ้งย่างเกาหลีอะไรเงี้ยอืมจะอยากกินแบบนั้นนะคะก็คือเป็นลูกพ่อเลยจริงๆ <laughs> ปลาร้าคือไม่เอาเลยยำก็คือไม่เอาเลยอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นลูกพ่อนะคะชัดเจนเลยก็คือชอบกินอาหารเกาหลีชอบกินพวกซุปร้อนๆซุปร้อนๆเนี่ยต้องมีทุกวันคือนึกอะไรไม่ออกอ่ะต้องกินซุปร้อนๆอ่ะแบบแล้วซุปร้อนๆแบบไทยก็แทนกันไม่ได้ด้วยนะก็คือมีวันหนึ่งโอป้าไปทำงานแล้วทีนี้เราก็แบบว่าอยากกินแบบซุปร้อนๆมากก็เลยอ่ะเย็นตาโฟหน้าปากซอยก็ได้ง่ายๆมันก็ร้อนๆเหมือนกันกินได้คำนึงก็คือแบบไม่ไหว <laughs> ไม่กินไม่อยากต้องเป็นซุปที่แบบเหมือนซุปเป็นชาบูเป็นอะไรที่เป็นน้ำแบบจืดๆอ่ะอ่าหรือว่าเป็นน้ำแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยจะอยากกินอย่างนั้นมันก็แบบเรื่องเยอะในการกินพอสมควรอยู่นะตอนท้องอ่ะอะไรที่ชอบกินก็คือไม่กินนะคะอะไรที่ไม่ชอบก็จะกินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆปกติอลิสก็ชอบกินชาบูอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้กินบ่อยเหมือนพวกส้มตำพวกยำอะไรเงี้ยกินแทบจะทุกวันเลยปลาแดกก็คือขาดว่าได้ฉันกินเกือบทุกมื้อตำบักหุ่งตำบักม่วงยำใส่ปลาแดกนัวๆหอมๆแซ่บๆจังสิแหมเออฉันก็กินทุกมื้อเพราะฉันท้องฉันก็บอกกินเลยฉันก็กินแบบซุปร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นก็คือจะเป็นแบบเรื่องแปลกในการกินแล้วอ๋อแล้วก็ในไตรมาสนี้นะคะรู้สึกอยากกิน <laughs> อยากกินแปลกๆอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากกินสบู่ไม่รู้ทำไมอยากกินสบู่คือแบบมันรู้สึกหอมแล้วมันก็แบบว่า อืมหอมจังเลยอ่ะอยากกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กินนะแต่แค่รู้สึกว่าอยากกินเฉยๆอยากกินสบู่ <laughs> ต่อไปอันที่สามนะคะมีคนถามว่าแพ้ไหมเพราะว่าเอ่อหลายคนก็จะแพ้ค่อนข้างเยอะเนาะมีคนบอกว่าท้องลูกชายจะแพ้ท้องค่อนข้างเยอะมากแต่อลิสคือไม่แพ้เลยอ่ะไม่ไม่มีอาการคลื่นไส้ไม่อ้วกอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะก็คือจะรู้สึกแค่ว่าเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบเออง่วงนอนตลอดเวลาอาจจะรู้สึกง่วงนอนนอนก็คือสามารถนอนได้ตลอดเวลาช่วงตอนแรกที่ท้องอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองท้องแล้วไปกินกาแฟแล้วก็ง่วงแล้วก็ยังบอกเขาอีกว่าแบบกาแฟร้านเนี้ยไม่ดีเลยอ่ะกินแล้วง่วงนอน <laughs> แต่จริงๆก็คือตัวเองท้องอยู่คือไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวก็คือง่วงสามารถหลับได้ตลอดเวลาคือนั่งรถไปโอป้าเป็นคนขับรถก็คือเราก็คือหลับอะไรเงี้ยก็เป็นอาการแค่แค่นั้นเลยง่วงกับหิวนะคะแต่ว่าไม่มีแบบเวียนหัวอุ้ยนอนเดินไม่ไหวบ้านหมุนอะไรเงี้ยโชคดีมากที่ไม่มีอาการอย่างนั้นเลยนะคะก็ก็เลยรู้สึกว่า happy กับการท้องนะคะแต่ว่าอาจจะมีเหนื่อยๆนะมีแค่นั้นเลยอาการที่สี่นะคะอาการที่สี่ก็จะเป็นสิว สิวสิวขึ้นมาแบบช่วงคางตรงเนี้ยขึ้นมาค่อนข้างแบบโอ้เยอะอยู่นะถ้าถ้าเทียบกับสภาพหน้าของเราซึ่งปกติที่แทบจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่ายังโชคดีที่มันไม่ได้แบบพรึบขึ้นทั้งหน้าอะไรเงี้ยมีบ้างขึ้นมาบ้างแต่มันเยอะกว่าปกติโดยปกติของพื้นผิวหน้าเราอะเนาะมันจะมีช่วงนี้นะคะช่วงนี้ช่วงนี้อะไรเงี้ยเออมีขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นแบบพรึบพลับพรึบพลับอะไรเงี้ยแล้วก็รักแร้เราก็สำรวจอยู่ก็ยังไม่มีดำนะ <laughs> ยังไม่มีดำฝ้ายังไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าไตรมาสหลังๆสุดท้ายอ่ะมันจะมีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเนี่ยท้องหน้าของคุณแม่ท้องลูกชายนะคะก็เนี่ยเห็นไหมก็มีบ้างรอยสิวนิดนึงแต่ยังไม่ค่อยมากเพราะเขาบอกว่าถ้าท้องลูกชายน่าจะโทรมใช่ไหมอืมนั่นแหละก็รู้สึกได้ว่าโทรมกว่าเดิมนิดนึงยังไม่ยังไม่สาหัสโอเคยังพอรับได้อยู่อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นอารมณ์ทางเพศนะคะรู้สึกว่ารู้สึกนะมันก็เหมือนรู้สึกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมากว่าเดิมรู้สึก <laughs> เออรู้สึกว่ามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรขึ้นมากว่าเดิมอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะเพราะว่าคุณพ่อเขากลัว <laughs> เขาถนอมลูกของเขามากนะคะก็ แต่มีความรู้สึกนะอุ้ยมีตัวอะไรเนี่ยอยากมาใกล้น้องตลอดเลยเนี่ยหืม หืมคนนี้นะคะเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะอ่ะพูดถึงเรื่องอารมณ์ทางเพศใช่ไหมก็มีความรู้สึกบ้างในบางเวลากว่าตอนที่ไม่ท้องแต่ก็ต้องอดทนแต่ว่าถามหมอหมอบอกว่ามีได้ใช่ไหมหมอบอกมีได้แต่ว่าโอป้าเขาก็คือจะถนอมเบบีของเขามาก <laughs> เขาจะไม่กล้าแตะเลย เออนั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะคะใช่ไหม แล้วหนูว่ารู้สึกอะไรหนูรู้สึกอะไรฮะ คนนี้นะคะก็จะมาช่วยเลี้ยงน้องนะคะคือหลายๆบ้านที่เราเห็นเนาะเราก็จะเห็นว่าแบบพอมีลูกบางบ้านอันนี้เราก็ไม่ได้โทษหรอกนะมันก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละบ้านใช่ไหมบางบ้านก็พอมีลูกปุ๊บหมาก็กลายเป็นหมาหัวเน่าไปเลยอ่ะก็คือแบบโดนขังบ้างโดนไม่ใส่ใจไม่ใส่ใจยังไม่พออ่ะบางคนแบบทิ้งหมาไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่ซิงวิงเนี่ยมาช่วยเลี้ยงน้องช่วงนี้ก็คือให้เขาแบบคือเขาน่าเขาน่าจะรู้นะเขารู้แหละ
น้องรักซิง Say hello น้องหน่อยเร็ว Say hello น้องทำอะไรนะข้างในอ่ะ
ไม่ใช่
อุ้ยทั้งพ่อทั้งพี่ทั้งพ่อเลยดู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 มันลุมกัน
애기 야, 아빠 야, 애 기야. 뭐 하고 있니? 애기야.
아빠야, 아빠. 아빠야. 듣고 있니? 애기야. 애기야. 야, baby.
ทั้งพ่อทั้งพี่เลยมารุมน้อง
응?
คือเขาจะมาดมท้องตลอด ดมแล้วก็มาจุ๊บจุ๊บท้องตลอดอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เราเริ่มท้องเลยอ่ะเขาก็จะมาดมตรงท้องตลอดนะคะ ก็คือจะเลี้ยงด้วยกันแต่เราก็ต้องดูแลความสะอาดมากขึ้นนะคะ อย่างขนเขินอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะไปตัดให้แบบพี่จิงวิงเตียนนิดนึงใช่ไหมลูก ช่วยเลี้ยงน้องใช่ไหมคะเอาช่วยเลี้ยงน้องอ่า นั่นแหละก็จะเลี้ยงให้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนที่เรายังไม่มีลูกเนี่ย คือเขาก็มาเติมเต็มเราใช่ไหม ในส่วนที่ตอนนั้นยังไม่มีลูกเนาะเขาก็เหมือนแบบเราก็เลี้ยงเขาเหมือนลูกคนหนึ่งนะซิงวิงอ่ะใครที่ติดตามก็จะรู้ว่าพาไปนู่นไปนี่แทบจะทุกที่เลยอะไรเงี้ย พอเรามีแล้วเราก็จะไม่ทิ้งไม่ทิ้งเขาใช่ไหมให้หนูเป็นพี่เลี้ยง ให้เลี้ยงน้องใช่ไหมรัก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 น้องรักรักน้องไหมรักอ่ารักรักจุ๊บจุ๊บเนาะจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บจุ๊บน้องเลย <laughs> โอเคก็จะมีอาการของคุณแม่ท้องสำหรับอลิสนะคะสำหรับคนอื่นเป็นยังไงก็สามารถเอามาแชร์ได้แพ้มากแพ้น้อยเพราะว่าอลิสเคยเห็นคอมเมนต์น่ะบางคนบอกว่าแพ้จนถึงหกเดือนไม่สามารถกินข้าวกินอะไรได้เลยอ่ะก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเออพวกนมพวกอะไรเขาบอกเขากินไม่ได้เลยนอกจากกินน้ำเปล่ากับกลืนน้ำลายตัวเองบางคนเป็นหนักเยอะจริงๆเราถือว่าเป็นเคสที่โชคดีนะคะที่แบบใช้ชีวิตได้ปกติเลยไม่ไม่ไม่แพ้ไม่นอนซมไม่อะไรอย่างเงี้ยเออไปนู่นไปนี่ได้ปกติแต่เราก็จะระวังตัวมากขึ้นนะคะในเรื่องการเดินการอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าก็จะมีการเอ็กซ์ไซส์ยืดเส้นยืดสายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ให้ถูกวิธีของคุณแม่ท้องนะคะตอนนี้ก็เริ่มศึกษาในการ <laughs> ชงนมหรือการเลี้ยงเบบีอะไรต่างๆเพราะว่าเราเป็นมือใหม่มากจริงๆนะคะเดี๋ยวก็ต้องถามพวกแม่ๆนะคะว่าเลี้ยงกันยังไงแต่จริงๆเราก็จะเลี้ยงในฉบับแบบของเรานั่นแหละเนาะแต่ละคนแต่ละบ้านการเลี้ยงดูลูกก็ไม่เหมือนกันไหนดูสิ ไง ยังไง <laughs> โอเคค่ะก็ถามว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนคุณพ่อ คุณพ่อนั่งเล่นเกมค่ะ <laughs> คุณพ่อเขานั่งเล่นเกมอยู่เขาเหนื่อยนะคะเขาไปเขาไปหาอะไรกินที่เยาวราชแล้วทีเนี้ยก็ถ่าย YouTube ไปเสร็จไปหนึ่งหนึ่งคลิปแล้วอันนี้ก็จะเป็นคลิปของคุณแม่โดยเฉพาะนะคะเพราะว่ามีคนอยากรู้ว่าเอออาการเป็นยังไงแล้วก็วิธีดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวอลิสจะมาใน อี พี ถัดไปดีกว่าว่าวิธีดูแลตัวเองในช่วงท้องเนี่ยอลิสดูแลยังไงบ้างกินอาหารยังไงท้องเออมีคนถามท้องลายไหมอ่าท้องไม่ลายใช้ครีมอะไรอันนี้คือไม่ได้เป็นการขายของนะเดี๋ยวเราจะมาบอกหมดเลยว่าเราใช้ยังไงทาอะไร กินยังไงอ่ะออกกำลังกายมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยกินอะไรที่แบบกินแล้วลงรูปเพราะว่าตอนนี้หนัก ห้าสิบจุดห้า ก็คือขึ้นมาแค่ห้ากิโลกว่าท้องห้าเดือนก็คือเอ่อเฉลี่ยแล้วเดือนละหนึ่งกิโลนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆของเรานะคะเผื่อแม่ๆคนไหนจะเอาไปทำตามสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆได้บ้างนะคะใครมีอาการยังไงท้องแพ้มากแพ้น้อยมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
A J Family.